สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เราก็ กินอันนี้นะคะโตเกียวนะคะ มากินข้าวหนมโตเกียวค่ะ ถุงใหญ่มาก มาค่ะทุกคนมากิน ไส้ ฝอยทองนะจ๊ะ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน แม่พี่ไปแม่พี่แพรไปอัน ตลาดนัดวันนี้พี่แพรยังไม่ไปกับแม่นะคะ ฝนมันตกค่ะบ้านพี่แพร นะคะบ้านพี่ๆทุกคนฝนตกไหมเอ่ย อืม อร่อยมาก ไส้ฝอยทองนะคะ อืม อืมพี่ครีมอร่อยมาก หวานพอดีค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ไส้เยอะมากทุกคนจ๋า ดูข้างในสิ ชุ่มฉ่ำ โอ้ไส้เลือดเยอะดีมาก โตเกียว อืม ไส้ฝอยทองนะคะ อืม พี่เพชรต้องขอฝากชื่อช่อง พี่เพชรด้วยนะคะชื่อว่า น้องแพรอยู่เชียงใหม่นะเจ้าขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ ติ้งติ้งติ้งให้พี่ด้วยนะคะ มาจ้าทุกคนมากินโตเกียว ค่ะ เรียกชื่ออะไรบ้างทุกคนเม้นมาให้พี่แพรด้วยนะ ค่ะแม่ค้าทำทำแบบน่ารักมากแล้วก็เหลืองมากเลย อืมดูไส้ดิ ฉ่ำมาก อืม อร่อย อืม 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 ดูสิฉ่ำมาก อืม พี่แพรพักพี่แพรขอไปกินในร้านนะคะ แล้วเจอกัน TikTok ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ